ครับพ่อเซียนแก่นครับ
ครับครับ
โอ้ ว่าจะมีโอกาสได้มาเจอกันได้มานั่งคุยกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตามตัวยากยี่หลี
โอ้ หาเวลา
ผมไปหาสามรอบได้อยู่วันทอนนะ
บ่ ก็บ่รู้ว่าเขาไปเนาะมันก็คือว่าน่ะ
FC นี่ คอมเมนต์นะบ่ว่าสิลงคลิปไปคอมเมนต์ข้างล่างนะตามพ่อเซียนแก่นตามพ่อเซียนแก่น
ค่ะ เออ
กับ
จ้ะตาม
ตามพ่อเซียนแก่นอย่างหนักเลย
อืม
ว่าต้องหันเข่าตัวไหนฮะ
บนล่าง
บนล่างเลย
6171
10 17 61
ครับ
อ๋อมีแบบนี้แนวทางให้เนาะเบิ่ง
เดี๋ยวมาเมืองแนวทางต่อเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
แนวทางต่อ
แนวทางต่อเลย
ตองหวดเนาะพ่อเนาะเพราะว่าพ่อกะ
ต่องวด
ตองงวดใจโค้งสุดท้ายพอดี
ใส่ของสุดท้าย
มาแต่พ่อตัว
ครับ
พ่อบ่มีเวลาเนาะค่ะ
ให้
เอาบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพ่อก็หยิบปากกาลงนำนั่นดิ
ให้เลย ท่านจัดการให้ท่านควรไปเลยบ่ต้องรีรอ เลขงวดนี้ วันที่16กรกฎาคม
ครับ
2565จะให้ตัววิ่งก่อนเด้อตัววิ่งงวดนี้ ตัววิ่งงวดนี้เด้อ ตัววิ่งงวดนี้
มาแปลกละ
โอ้ถือใจได้บาทนี่ถือใจได้บาทนี่ถือใจได้บาทนี่
เอาตัววิ่งงวดนี้เด้อ มีสอนจับ เป็นตามเป้าหมายที่เขาเฮ็ดมา
0กับ 1 ครับ
วิ่งศูนย์และวิ่งหนึ่ง ตามเป้าหมายคือจังเคยเฮ็ด
อันนี้เป็นบนล่างได้ไหมคะ
อันนี้เป็นบนล่างได้แล้วก็ให้เป็นตัววิ่งวิ่งเด้อนี่เด้อบ่แม่นว่า ให้เลขศูนย์สองตัวเด้อคือวงกลมไว้ให้เป็นตัววิ่งนี่ก็หนึ่งนี่ก็ให้เป็นตัววิ่งตัวเด่นตัววิ่งศูนย์กับหนึ่งงวดนี้เด้อ
อ่า
วิ่งได้เลยจับให้วิ่ง ผู้มักวิ่งมักแล่น จับเอาไป
สองตัวนี้เด่นตัวไหนคะ
สองตัวนี้เด้อ เดี๋ยวนี้คือเด่นเท่าๆกันเพราะว่ามันมาจังซี่
เอาไหนนี่ อ๋อค่ะ
ตัวนี้ก็เด่นได้ตัวนี้ก็เด่นได้เพราะว่ามันเด่นเท่าๆกัน
จ้ะ
ครับ
ถึงให้เป็นวงกลมให้เป็นตัววิ่งได้ทั้งคู่
ค่ะ
ถึงให้เป็นตัววิ่งได้ทั้งคู่แล้วระหว่างศูนย์กับหนึ่งนี่ กันจับกันก็คือศูนย์หนึ่งอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มแรกคือศูนย์หนึ่งอ่ะจับกันถ้าบ่คู่กันศูนย์หนึ่งเนี่ยเพิ่นจะคู่กับตัวใดด้วยจะจับคู่ให้ ถ้ามีตัวชอบตัวมัก ก็ต้องเขาจัดออกไม่มีเด้อ ของบ่มีหักคือมันไปได้ทุกรูปแบบแต่ว่าตามเฮ็ดมากอะเฮ็ดจังซี่ก็ไปตามจังซี่ตามเคยเฮ็ดมามันจะเป็นแบบรูปแบบนี้แต่ว่าถ้าหาชอบตัวใดเฮามักตัวใดเดี๋ยวจะจับคู่ให้ว่า
ครับพ่อ
มันจะมีตัวใดคู่กับตัวนี้ตัวใดคู่กับตัวนี้
ครับ
เนาะ คู่เริ่มแรกเนาะจัดให้เป็นหลักสิบเด้อหน่วยนี่เด้อ
ครับผม
หน่วยศูนย์เป็นหลักสิบศูนย์เป็นหลักสิบจะจับคู่ให้ หนึ่งตัว สองตัว
08 07 06
แล้วก็
04
04 02 01คือตัวนั้นละเด้อเอาลงมาไว้พี่เป็นคู่กันเป็น01คือเป็นตัวเด่น
ครับ ครับ
นี่คือวิ่งได้วิ่งได้ถ้าหากว่ามาคู่กันต้องเป็น01ถ้าบ่มาคู่กันเพิ่นจะมีคู่ของเพิ่นจะจับให้จะมีจังซี่มี2มี4มี6มี7มี 8ทางนี้ก็
ครับ 81 71 61 41 21
01เอาแล้วเนาะ
ครับ
เอาแค่นี้แหละเพราะว่า01มีให้แล้วข้างนึง
ครับ
หรือจะเอามาใส่ไว้ก็เอาเติมลงไป
บ่แม่นสิออกตัวนี้ป่ะพ่อ01มี3อันพุ่นนี่
ตัวเดียว สามอัน
ข้างบนก็แม่นข้างล่างก็แม่น
แม่นถ้าหากว่าเพิ่นมาคู่กันนี่จะเป็น01เม็ดเดียวเลยล่ะ
ครับ
คันเพิ่นมาคู่แต่ส่วนมากเพิ่นบ่เคยมาคู่กัน
ครับ
เพิ่นจะไปจับคู่กับตัวอื่นแล้วในช่วงนี้ จะให้เด่นตัวไหน ตัวชอบในใจอยู่เดี๋ยวนี้เด้อ
ครับ
ถ้าชอบในใจอยู่เดี๋ยวนี้จะเด่นให้คือ เก็บหนึ่งเด้อเก็บหนึ่ง
โอ
แล้วก็81ขีดให้ซ้ำนี่ด้านนี้ก็คือ
้
ให้40 04 04แล้วก็06
404 04กับ06ครับ
นี่คือชอบเฉพาะตัว
ครับ
แล้วแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องตัวนี้เป็นตัวเด่นต้องนั่นเด้อนี่ ตัวเด่นนี่คือวงกลมไปเลยคือขันธมาด้วยกันคือ01เม็ดเดียวอยู่ไสกระซัง
ครับ
บนล่างก็ตามจะมาด้วยกันจะวงให้วงไว้
ครับ ตัวเด่นก็มู
เพื่อว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวเด่น
ครับ
พระเอกและนางเอก
ครับผม
เอานี่จะวงให้ ตามนี้
ครับ
คือตัวนี้ก็เป็นตัวข้างบนให้วิ่งวิ่งหนึ่งแล้วก็วิ่ง
ครับ
0ตัววิ่งเลยจับเลยวงกลมให้ว่าเพิ่นเป็นตัวเด่น เอาไปลงใส่คือวงให้เป็น
อืม
เลขหานี่บ่มาเลยบ่พ่องวดนี้
นี่ตัวเดียวกัน ห้านี่แต่ว่ามันมายากอยู่ดิ
ครับ
ตามจริงแล้วขั้นถากว่านั่นนี่แต่ตัวนี้ นี่ คันเว้าคือว่าเลขดับนี่ก็มีคนเว้าเนาะแต่
ครับ
ครับ
ว่าก็บ่ว่าดอก
ครับ
แต่ว่าคันในใจนี่คือตัวนี้มันเป็นตัวดับ
โอ้ครับ
นี่
ตัวใดพ่อ
นี่ตัวนี้นี่แหละ
ตัว61
61เป็นตัวดับบ่
แม่น ตัวหกตัวเดียวนี่คันสิลงมาล่างมันมาบ่ได้
โอ้
คือมันดับแต่ว่าก็บ่เว้าออกไปดอกคือเว้าออกไปแล้วก็จริงแต่ว่า
บ่ดับดอก
แนมเบิง ก็บ่ดับก็บ่ดับ
คือที่จริงเลขดับมันบ่มีเนาะครับ
มันบ่มีเลขดับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่ามีเลขดับแต่ว่ากระซังมันแต่ว่าบ่ว่าเป็นเลขดับคือมาได้ทุกเวลาเพราะว่าของบ่มีหัก
ครับ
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 อืมแม่นแม่นค่ะ
ของบ่มีหักมันดิ้นได้ทุกอย่างจะกลับเป็นตัวเลข16ก็ได้ หรือ61มันมาแล้วมันก็จะไปบนก็ได้จังซี่นะมันบ่
ครับ
ครับ
เป็นเลขดับ จะบ่มีเลขดับ ก็เลยบ่เว้าออกไปคือมันบ่มีเลขดับอยู่นี่บ่ดับจักตัว
ครับ ครับ
ไปได้ทุกตัว
ครับ
ค่ะ
บอกคนบอกอยู่ในดงในป่าจังซี่ล่ะแล้วมันจะมาตัวใดนั่นเฮาก็บอกบ่ได้
ครับ
แต่ว่าในตัวชอบเฉพาะตัวเองนี่คือชอบ71เด้อ
ครับ
หนึ่ง
ชอบ 71 แม่น 71คือชอบหลาย
อ๋อชอบส่วนตัวคือ 71
ศูนย์เนี่ยค่ะหันศูนย์เนี่ย
ชอบ 71 ศูนย์นี่ก็คือขั้นศูนย์นี่ก็คือมันเป็นตัวเด่นเนาะก็ต้องวงให้แล้วว่าศูนย์ตัวนี้กับ04เด้อ
อืม
นี่
ค่ะ
คือ
01กับ 04
กับ 04ที่
ครับ
ที่ชอบแม่นบอกคะ
ชอบแม่นที่ชอบจะวงให้พร้อมเพราะว่า ชอบ04 จะวงให้เป็น04นี่เอา ด้านทั้งนี้ชอบเป็น04
เอาวันนี้ก็ชัดเจน
07 07ก็มีที่มาได้คือกันเด้อนี่เด้อ07นี่นะ
ครับ 07 นี่บ่ครับ
แม่น หากว่าเห็นอยู่ในนี่แล้วเนาะโอ้ยเจ้าวงไว้ข่อยบ่มักน้ำเด้อ
ครับ
หรือว่าฉันบ่มักน้ำหนูบ่มักน้ำหรือว่าผมบ่มักน้ำแม่บ่มักน้ำก็จัดเอาตัวใดที่มักอยู่ในนี่
ครับ
ก็เอาตามใจชอบตัวเองเนาะ
ครับ
ครับ
ก็บ่ได้บังคับว่ามันต้องออกตัวนี้ให้ได้บ่แม่น
ครับผม
ครับ
มันของบ่มีหักมันไปได้ทุกอย่างตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็จะว่ามักเก็ดหนึ่งคือบ่มักเนาะเก็ดหนึ่งมักตัวอื่นก็แล้วแต่ตามใจชอบจัดเอา
ครับ ครับ เอาก็ชัดเจนในส่วนของเลขสูตร
แล้วอันนี้พ่อ
ฮะ
ได้ฝันบ่
วันนี้
ได้ฝันเกี่ยวกับเลขบ่นี่
มาฟังในส่วนเลขฝันเนาะ
เลขฝันนี่มันบ่ฝันมีแต่ มันบ่ฝันนะงวดนี้ ไอ้ มีเทื่อนึงบ่เนาะฝันแต่ว่ามันอยากลืมเนาะมันก็ลืมแล้วแต่ว่าฝันว่าที่ฝันนั่นตัวนั้นมันอยากลืมแล้วเพราะว่าฝันจะโดน
ครับ
ฝันจะโดนแล้ว
อืม
โอ้คือพ่อแล้วอ่ะคือ
ครับ
งานละบานี้มาแล้วต้องฝัน
พ่อความฝันเพราะว่าฝันเทื่อเดียวเนาะ
ครับ
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่มา
ครับ
นะ
ซื้อลอตเตอรี่มา เด้ แล้วก็ซื้อ72มา27มา
อืม
เลยมาฝันว่าได้ไปฟ้อนเกี่ยว ผู้หญิง
ครับ
แม่นบ่
แมน
แม่นแม่นคู่บ่ล่ะ
จังว่าคำนี้ก็โอ้ดีเลยเนาะ อันนี้อาจจะถูก
เลขมาทางเดียวกัน
เป็นได้เนาะ
มาทางเดียวกันน่ะนะ
ว่า
จ้ะว่าแม่นโอ้ยเด็กฟันเกี่ยวอะไรกันนะ
ครับ ตัวเด่นเนี่ยพูดได้ 27 อ่ะ
โอ้ นี่ก็คือว่า ในใจมัก27นะก็เลยไปซื้อเกี่ยว
ค่ะ
ครับ
ฟ้อนเกี่ยวคนผู้นั้นซื้อก่อไก่
ครับ
ก็ต้องเป็น7ต้องเป็น9หรือเป็น7นี่แหละ
ครับ
นี่ก็เลยว่าฟ้อนเกี่ยวเพิ่นอ้าวอยู่บ่ยากว่าฟ้อนเกี่ยวเพิ่นโตจะลุกขึ้นฟ้อนเกี่ยวกันละต้านละต้านอ้าวบ่มันเลขสิเข้าแล้วบ่ก็คิดว่าจังซั่นน่ะ
ครับ
คิดว่าแต่ว่าซื้อไว้มันซื้อ27เด้
ในความฝันน่ะ
2772เด้ แม่น
บอกว่า
อืม
ที่ซื้อไว้แล้ว
อันที่จริงซื้อ ความจริงนี่พ่อแกนซื้อ27ไปแล้ว
แม่น
โอ
แต่ว่าบัดนี้มาฝัน
้
เลยมาฝัน
โอ้
ว่าได้ไปฟ้อนเกี้ยวผู้สาว
จังซี่ มาฝันจังซี่
อืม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 
ฝันมาฟ้อนเกี่ยวเมียเขาเจ้า
อ่า
ฝันฟ้อนเกี่ยวกัน
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าบ่มันเลขสิเข้าบ่2772บ่สิมาตัวนั้นบ่ซั่นแต่ว่าบัดนี้เลขคำนวณเป็นหยังคือบ่ไป เลขคำนวณต้องเฮ็ดตามคำนวณ
ครับแมน
ครับ
ไปบ่ได้
ฝันกับส่วนฝันพ่อ
ครับ
เสียวหลีกนี้บ่ได้
ครับ
ครับ
มาจังซี่ต้องจัดไปจังซี่จัดตามคำนวณตัวเอง
แม่นค่ะ
เฮาสิไปมั่นใจว่าเลขฝันก็บ่แน่นอน
ครับ
หรือจะมั่นใจเลขคำนวณตัวของก็
ครับ
บางครั้งก็มีโอกาสหลุดได้แต่บางครั้งมันเข้าอีหลี
ครับ ครับ
เข้าเอามันก็มีให้แค่นี้นะความฝันก็มีแค่นี้แหละที่ว่าไปฝันตัวนี้
ครับพ่อครับ อ้าว
ตีบ่พ่อ
บ่ได้เจอฮะ
ความฝันนี่สิตีบ่
ตีว่าจังได๋เอาตีลองเบิ่ง
ตีความฝันบ่ ในฝันนี่คือฟ้อนเกี่ยวกันชัดเจนแม่นบ่
แม่นแม่นฟ้อนเกี่ยว
ผู้ยิ่งนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ผู้หญิงนี่เขาอายุ64เลย
64บ่64นี่ก็ยังแต่สิเป็น4อยู่บ่ทันได้เท่าหลาย
แม่น
ผู้ยิ่งเนาะ
แม่น
บาดนี้ในส่วนของพ่อด้วยส่วนตัวพ่อแกน พ่อแกนนี่ถ้าเอาตามน้ำแกนน้ำก่อมันสิเป็นเก่าเด้แต่ว่าถ้าเอาตามน้ำผู้ชายมันสิเป็น5เป็น6 เป็นไปจังซี่เด้
เป็นเก้าเป็นเก้าเป็นเจ็ด แม่น แต่ว่าบาดเนี่ย คือตามสถิติตัวเองฝันนี่สิบ่เป็นเก้าเด้
ครับ
บ่เป็นมันบ่ครับเป็นหยังบ่
แม่นได้อุ้มไก่มาแล้วเคยได้อุ้มไก่มาแล้ว
อืม
ไก่นี่เป็นเก้า
ครับ
อืม
แต่ว่าน้ำของพ่อนี่เป็นเจ็ดเด้
เป็น7 มันบ่
อืมเป็นเจ็ด
แม่นไปยังไงก็เป็นเจ็ด
มันลัทธิไขมัน
แล้วที่ไผมันเด้
อืม
ฝันมาดูอุ้มไก่ยังไงสิเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลย
ในความฝันตีหยังคะ
อืม
ในความฝันของเงินพอ
ในความฝันนี่ผมสิตีว่าขั้นนั้นผมฝันผมก็คิดว่าแต่ผมซื้อเลขถูกแล้วนะ
แก่นี่
บ่
โอ้เป็นนิมิต
อ๋อค่ะ
แม่นเ
ดี
ครับ
ป็นนิมิตว่าฝันดี
นิมิตดีค่ะ
ครับนี่ไม่รอฝันนี้เอาพ่อฝันนี้
แม่น
ผู้ยิ่งที่ในความฝันนั่นเพิ่นน้ำหยัง
ก่อไก่
ก็ไก่บ่
กุลกุล
คุณโอ้สิบ่โอ้สิเป็น4ให้เป็น9เนาะบัดนี้ถ้าพ่อแก่นเนี่ยถ้าเคยฝันแล้วเป็น7นี่
กุลนี่ เป็นเจ็ด
ถ้าเพิ่นเป็น9มันก็สิเป็น97แต่ว่าถ้าเพิ่นเป็นผู้ยิ่งเป็น4มันก็สิเป็น74ไปจังซี่
แม่น 74แม่นก็เป็นไปจังซั่น
อันนี้ถ้าเว้าตามถ้าตีตามความฝันเนาะ
กันเป็นน้ำของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่น แต่ว่าเคยฝันยามใดอุ้มไก่สองเที่ยมันเป็น79มันก็ออก97 ยุ่งสิ
ครับ ครับ
มันสิเป็นจังซี่
อืม
คือไก่นี่ก็ต้องเป็นเก้า
ครับ
ฝันมาอุ้มไก่เที่ยนึงก็เป็นออก79
ครับ
บาดนี้ต่อมาก็มาฝันอีกฝันว่าได้อุ้มไก่อีกเอามาก็ออก97เนี่ยมันก็กลับกันอยู่นี่แหละคัน
อ๋อครับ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 
ก็เลยตีว่า ตัวเป็นเจ็ด ไก่นี่เป็นเก้าหรือ กุลนี่เป็นเก้า
ครับ
ครับจังสี่นะ
ครับ
ครับ
คัน
ถ้าคุณเป็น9นี่สิเป็น79ทันที
แมน
ถ้าคุณเป็น4สิเป็น
เป็น74
74เนาะ
จะเป็นจังซั่น
อืม
เขียนไว้บ่พ่อ97กับ47
เขียนบ่ บ่ได้เขียนไว้เด้
เออ บ่เขียน บ่เขียน จ้ะ มันสิ
เป็นตัวความฝันเขียน
เป็นตัวความฝัน คันตีความฝันสิเป็น
เอาจังซี่ค่ะ ในความฝันนี่พ่อแก่นมั่นใจตัวใด เขียนตัวนั้น เอา ในความมั่นใจ
คันความฝันเนาะ คันตีเป็นความฝันเนาะ คันบ่แม่นว่าซื้อเลขถึงแล้วเนาะ
ค่ะ
สิเด้
อ๋อ เรียกความฝันของหมอแก่นนี่
เอา ตัวเดียวนี่แหละ
โอ้ เขียน
ให้ตัวเดียว
เลขหยังนะ
97
9 เพราะเอาไหม เติมหางให้มันอีกนะ 9
97
97 เนาะ
เออ
นี่ก็เลขความฝันเนาะ
ความฝัน
นี่ก็เลขความฝัน 97 เอา
ความฝันเนาะ เออ นี่ความฝันเนาะ
ครับ ฝัน
ฝัน
จ้ะ
ครับ ฝัน
นั่นละ
มันสิเป็นจังได
ครับ
คันหรือสิ
ตัวเดียวโคโลโลด เอา ท่านตัวชัดเจนแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เอาจังไดก็ขอบคุณพ่อแก่นหลายๆ เนาะครับ
แก่นนะคะ ครับ รบกวนพ่อแก่นดูแล